เมื่อกี้เมื่อกี้ยายดาวบอกผิดค่ะ บอกเป็นหม้ออบอ่า เป็นหม้ออบไอร้อนเนาะ อันนี้มันเป็นหม้ออะไรนะ มันเป็นหม้ออะไรนะ เมื่อกี้บอกมาม่าพูดหม้ออะไรนะลูกเมื่อกี้ ไม่มองก็ไม่ใช่ <laughs> เมื่อกี้บอกเป็นหม้ออ่า แต่อันนี้มันเป็นหม้ออ่าอะไรนะ หม้ออบอบลมร้อนค่ะ หม้ออบลมร้อนเนาะ น่าจะพูดไม่ผิดเนาะค่ะ ตอนแรกที่เราทำคลิปไปน่าจะอ่าพูดผิดนะคะ ถ้าผิดตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อที่แบบอ่าหม้อแบบอ่าอบลมร้อนนะคะ อ่าใช้อ่าทอดเกี่ยวกับทอดอ่าเฟรนช์ฟรายก็ได้ หรือทอดไก่ก็ได้ หรือทอดทอดได้แบบหลายอย่างเลยค่ะ ก็มารีวิวให้ดูค่ะ สวยไหมคะ สวยไหม เครื่องใหญ่ค่ะ เครื่องใหญ่น่าใช้มากเลยค่ะ อันนี้เป็นอ่าช้อปปิ้งของอ่าญี่ปุ่นนะคะ
農林水産
นี่ค่ะ
小原市
ได้ของเล่นใหม่แล้วค่ะ
複合型商業施設。
นี่ เป็นไงคะ น่าใช้ไหมคะเราต่อไปนี้เราก็จะใช้เครื่องนี้เอาไว้สำหรับทอดนะคะจะช่วยลดการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ไม่ต้องมาล้างกระทะให้ลำบาก แล้วก็น้ำมันไม่ต้องกระเด็น แล้วก็คืออ่าไม่ต้องมีน้ำมันตกค้างที่อาหารเยอะค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยขับพวกน้ำมันออกไปด้วยค่ะอ่าเราก็จะได้กินอาหารที่แบบอ่ามีคุณภาพขึ้นกว่าเดิม ที่ไม่ต้องอมน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ ก็โอเคยายดาวก็มารีวิวแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
おかずなど。